สวัสดีครับลูกอีสานหากินแบบพอเพียงครับ วันนี้ลูกชายอยู่เรียนพาลูกชายมาเบิ่งนกครับกับงาม อสูรสังหารนะครับเนาะมันสีมานบ่ได้ครับมื้อนี้หากินกลางเว้นครับมื้อนี้ ถาเบิ่งครับถาเบิ่งผลงานครับ
นกเขาสูงเลย
นกเขาสามารถอากลากอยู่นี่ รถมาบ่ บ่มี โอ้ย เงาคนก็ไปทางมันแบบนี้ ครับแต้มหนึ่งครับ อ้าวหนึ่งแต้มหนึ่งแต้มไปยังพอ เตรียมถุงไว้เตรียมถุงไว้ลงรถลงรถรถสิงวย ถุงมาถุงมาถุงมาลงไปใส่เลย หนึ่งแต้มครับหนึ่งแต้ม
เอาโยนสูงขึ้นมาได้บ่
โอเคโอเค หนึ่งแต้มแล้วพี่น้องหนึ่งแต้มแล้ววันนี้
ใช้พอ
หัวแล้วครับ อสูรสังหารทำงานแล้วครับ ครับวันนี้
โยนขึ้นมาโยนขึ้นมา
เริ่มปรับสภาพ
โยนขึ้นมา
<laughs> เริ่มทำความเข้าใจกับยางแล้วครับ ยางคูนี่ยิ่งมา ยางคูนี่ยิ่งมาหลายเทียแล้วมันอยากย่านเนี่ย ไป เร็วๆทำเวลามันสวย
แล้วกูเจอมากเลยค่ะ
พอสิได้กลับมาดำหน้าอีก เงาคนไปอยู่ทางคุณพอดีกันแล้ว ตัวนี้เห็นแล้วเห็นแล้ว
เขาว่าเราชาวกิน
จะได้ ยิ่งบ่นะ เรียบร้อย แต้มสองเรามาแล้ว แก้ว
คนมีผัวไว้หรือว่าคุณสามขี้กระสิดู
อ้าว เอาลงจากรถลงจากรถรถจอดทางนี้มันเอียงมันเทียมันหน่วยตำมึงคุณ เดี๋ยวสิโยนขึ้นมาให้เอาเดี๋ยวโยนขึ้นมาให้อุ้ยคุ้มยังนี่ยังมาไก่เด้อนี่
สีงูเหลือมไง
คุ้มเลิก นั่นยังมาไก่มันจะโดดดึงลง
เดี๋ยวหนูโยนถุงลงไป
บ่ต้องโยนลงมาเดี๋ยวพ่อจะเอานกขึ้นไป
เอาโยนนกขึ้นมาก่อน
แต้มสองมาแล้วครับแต้มสองถึกแน่บ่ถึกแน่พี่น้อง ตรงนี้บ่ค่อยได้ซ้อมปานใด ไป
มาใหม่ทำไม
ตัวแกะกับแกะขนาดครับ ตัวคุณกับแต่นี่ก็เกือบเป็นบินแล้วนี่ อ๋อ ใส่เจ้านาย <laughs> อ่ะ
สามตัวแล้ว
<coughs> เจ้า โอ้แถวนี้เขาจะว่านเขาไม่กัน เอาไป ทำความเร็วดิบัดนี้ แต่ว่าเขาว่องเหลือเกิน ได้ยินเสียงเฮ้างวกหน้าขึ้นมาเบิ่งวันหนึ่ง
ไม่รู้อีกตัวนึง
ใช่
ข้างหลังที่
บอกเดี๋ยวไปเบิ่งตัวนี้ก่อน กด ไหนเฮ้ย ตัวนี้ เรียบร้อยแต้ม3เรามาแล้วอุ้ยอุ้ยอุ้ยตายบ่ล่ะเอาขึ้นไตเขาจะคอยยังไว้สั่น เอาอยู่ทั้งรถก็ได้นะบ่ต้องลงก็ได้บ่งวยดอก
นี่มันจะไฟฟ้าเลย
แต้ม3เรามาเลยอุ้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 ย หยุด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  ยังหายาก มาแล้วครับ แต้ม3เรามาแล้วหุ่นบินขึ้นแล้ว ตัวนั้น
มันอีกตัวนึงไม่เห็น
โอเคโอเค เอา
แล้วก็บินไป
บินไปทางไปต่อครับ เส้นทางยังอีกยาวไกล ทำงานแล้วครับอสูรสังหาร เริ่มจูนเข้ากันแล้วเริ่มจูนได้แล้ว <laughs> เริ่มจูนได้แล้ว ได้เบิร์ดนกย่างสี่ละ แล้วโดนได้ยิ่งมันก็เลยบอกเขาเมื่อไอ้เสีย ลูกไก่แท้ รถมาบ่บ่มี เอาเลี้ยว ไกลกันยิ่งไกลๆเนี่ยวะ มาแล้ว
เอาไก่ซ้ำหนึ่ง
เอาลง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 รถลงรถ
เหี้ย
ของปลาซะเนาะเอียงล่ะ เหยียบบ่ล่ะ หยุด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  ไอ้ อ้าวแต้ม4เรามาแล้วระยะไกลครับ เสียคน เอาครับ แต้ม4ครับ ตั้งใจยิ่งกับถืออยู่อันนี้
เจ็บเจ็บขี่ม้าหรอพวก
<laughs> แม่นพ่อเหยียบเราบ่ เอาใส่ถุงใส่ถุงเอาถุงมา โอ้ตายบัดนี้
เนี่ยขี่ม้าเนี่ย
เห็นแล้ว
จอดกันมาจอดเนี่ยขี่ม้า
ดมทำไมล่ะ
เดี๋ยว มดแดงไหล
เอาขึ้น เร็วเร็ว
หมา
ถึกแน่ว่าถึกแน่ ว้า นี่นี่เอง เอา
ถุง
ถุงเอาใส่ทำไม แสดงว่ามันเข้าไปตายอยู่ในอุ้มมันตัวนี้มันถือจัง มันจังหนึ่งก็คือจังแห้งละยางตัวนี้ ไป
ออกมาเป็นหัวปวด
อย่าง ฮันแน่ฮันแน่ โอ้ยเลี้ยวรถนี่มันสิบินมาวะ นะโอ้ยืนเบิ่งหลักจอบเอ้ย ยืนเบิ่งคนแล้วสิได้ยิงมัน เอาไปต้องระยะไกลนี่
คนนี้
เส
คน
ไกลอยู่ บ่ถือบ่ถือ รถก็มาพอรถ โอ้ นี่ล่ะมองมันบ่ได้กินมองรถมานี่ล่ะ
เดี๋ยวอะไร
เดี๋ยวอีกตัวหนึ่งก่อน
อะไร
ไปแล้ว แต้มเลยวะ
แต้ม
แต้มหกบ่
แต้มหก
แต้มหกแต้มหก ไปน้องแถวเด้อ โอเคครับแต้มหก
ขี่ม้า
โอ้ยเดี๋ยวจะไปใกล้มันตัวไปลงไปพุ่นจะไปสนใจหยังขี่หมาโอ้ยหนอ มาเร็ว มาเร็วๆไปยืนเซ่อเลยอยู่หันอีก แต้มหกแล้วครับ เอามัดปากไว้ อันตะปูเจ้านั่นมัดปากแล้วก็เอายัดไว้เลิกๆคุณ ตัวเดียวคอรอ ส่วนยาง คิว
บ่ไป
นั่นๆๆตัวหนึ่ง นี่ยางกี่ขนจะ
เปิดของเบิ่ง
ไปแล้ว เรียบร้อย เรียบร้อย มึงพอลงเปลว มึงพอลงเองมันหก
หนูลงไปเบิ่งก่อน หนูขอลงไปเบิ่ง
แต้มได้ปะ แต้ม7
เออแม่
แต่อย่าเฝ้านับ ตักตกลงใส โอ้นี่
ได้
เห็นแล้ว โอ้ย มีแต่ขี้ตม ไอ้
เห็นไหม
แต้มที่7เรามาแล้วไปเก็บเลยครับ
เฮียลงไม่หัน
สวยวะ
สวย
ไปกลับไปเบิ้ง ห้องนี้ใส่ ยังเยก
โอ้ก็ได้
โอ้ย อ๋อ มันขันอยู่ตรงไหน
มัน สูงสังหารหลุด เดี๋ยวจะเจอกันกับเจ้า
เอาเดี๋ยวเห็นเดี๋ยวใส่มองลง เดี๋ยว อ๋อบันนี้สิยิ่งแบบโล่งๆหรอกบันนี้ เห็นแล้ว เลี้ยวรถแป๊บ สถานะสายก็สีดีวะ
ทำแล้วใจแค่นี้
เรียบร้อยนี่ เอายากเอาเย็น
นี่ไง
ยิ่งโล่งๆซะ
ตรงโล่งๆหนูที่เห็นหมอกอุ้ม
อึ๊บ หนูมันก็อยู่อุ้มพอเห็นโล่งพอดีเนาะ อ้าวโล่งใส่เราจบ
ตุ่ม
มันมีทางขามวะ
ทั้งคุณไปทั้งคุณ พี่มาทั้งพี่
มันมีทางขามเอาไปมาจะได้ลุยน้ำคือเก่า สีด้วยนี่ มันบ่มีคือกันนั่นแหละ ล่องน้ำ กดท้ายบนอุ้ย อุ้ย ลึกตัว เอ้ย
ขามข้องมาเลย
โอ้ขอรับ
นี่
แต้มไหนล่ะ
มาลู
ไป
เลียนขาหนูเลย
หัวสลับบ่ลบออกนะ โอ้ย ไม่มีที่ข้ามเลย ยัง8-9 โตนี่ละ พอได้กดท้ายบ่บุญละ ตายอยู่ มาได้ยัง เอาปลอมไว้ แถวละ มาละห้องมานี่ ศูนย์สังหารทำแต้มอีกแล้ว
นะ
เดี๋ยวพ่ออยู่ เดี๋ยวรอบหน้าพอสิล่องใส่ครับ 0.65 ล่องเบิ่ง เอา 0.65 มาล่าดูเป็นจังไง
ก็ได้เรื่อง
ก็ได้อยู่
ก็ได้อยู่
แต่ว่าแบบมันยิ่งแบบขนกบางปลาแน่มัน นกบางปลาแน่มันบ่ค่อยถือ
บางปลา
บางปลาแบบบางปลานิดนึงก็บ่ถือ เหมือนกับกระสุนมันไปโดนหญ้านิดๆมันก็เปลี่ยนทิศแล้ว
งานน้อยๆสักหน่อย
ยางอ่อนนะลูก
ที่อายุไม่ดี
โอ้ยโอ้ยแต่มันยิ่งนิ่มดี
ฮะ
แต่มันยิงนิ่มมือดี
ความมัน ไม่เห็น
เออ เออเออจักสะกดใช่ไหม
แม่มองที่เราเห็นนกเป็ดก่อน
บ่
จะไปดูเอาตรง
เอาก็เอาไปขนาดกลางรถฝุ่นถุงมามันมาถือขาพ่อนี่
เฮ้ย
อะไร
ดูนี่
ยังอีกอ่ะ
น้ำเลย
ฝนน่ะที่ อุ้ยฝนตกอีกดีว่ะ
ก็รับ
ไม่จะตกแห้งบ่กองพอ นั่นน้องเป็ด <laughs> นั่นดิ ที่โตนะ
ไม่อยู่
โอ้ย เอาเก็บกล่องก่อนเก็บกล่องก่อน
โอ้ยถนนแตก
ถนนพัง
ใช่เหรอ
เอาลงก่อนพอเก็บกล่องก่อน สรุปครับ แจ็คโต8 โต8 แต้ม เอาแล้วครับมันนี่มันแล้วครับ ผลงานสูตรสังหารครับ ศูนย์สังหารครับศูนย์สังหาร ถึกแน่บ่ถึกแน่ <laughs> ครับผม ไว้พอกันไหมคลิปหน้าแล้วพี่น้องเด้อสวัสดีครับ